ท่านจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ข้าได้เตรียมค่ายกลขนาดใหญ่ไว้ให้ท่านดูดซับศิลาดวงดาวแล้ว
ผู้อาวุโส ท่านทำงานอย่างหนักเพื่อข้าเลย เอาละ เจ้าแค่จำเป็นต้องรู้ ว่าต่อไปข้าจะอยู่คนเดียวและปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเกิดอะไรขึ้น ให้รอกระทั่งข้าออกมา
อาจารย์โปรดวางใจ ตลอดเวลานี้ข้าจะไม่ให้ใครรบกวนท่าน
ปราณที่แท้จริง
หืม หยกสื่อสารหรอ น่าเสียดายที่มาส่งให้เวลานี้ เพราะว่าอาจารย์ไม่สามารถรับข่าวสารนี้ได้
จากตำหนักหลีฮั่ว สามขุมอำนาจกำลังเข้าโจมตีหมู่บ้านดาบสวรรค์
การเก็บตัวของอาจารย์คราวนี้สำคัญมาก ข้าสงสัยว่าข้าสามารถหยุดพวกเขาด้วยตัวเองได้ไหม
3 วันต่อมา
ฆ่ามัน ตามข้ามาพี่น้อง โจมตีหมู่บ้านดาบสวรรค์ หืม ทำไมไม่มีใครอยู่
องค์ชายหมิงจี้ แห่งอาณาจักรหมิง
พวกเขารู้ตัวแล้วหนีไปแล้วหรอ ถ้าไม่ดีแล้ว
เวรเอ้ย เราถูกซุ่มโจมตี
หืม เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถชนะได้ด้วยการลอบโจมตีแต่เนิ่นๆหรอ ไร้เดียงสานัก บุกไปข้างหน้า พวกเขามีกันแค่ไม่กี่คน การต่อสู้นองเลือดฝ่ายเราได้เปรียบ
ใช่แล้ว
ใช่ เราได้เปรียบกว่า
ไม่ต้องพูดอะไร ฆ่ามัน ฮ่าฮ่า ข้าเกรงว่าเจ้าคงทำไม่ได้
ปกป้องหมู่บ้านดับสวรรค์จนตัวตาย ตายดีกว่าที่จะยอมแพ้
หมู่บ้านดับสวรรค์ของข้าไม่มีความข้องใจกับพวกเจ้า อาจารย์หยางเฉินก็ยังช่วยชีวิตเจ้าไว้ ข้าไม่รู้ว่าทำไมพวกเจ้าถึงได้ไร้ยางอายอย่างนี้
ที่เรารอดมาได้ นั่นเป็นโชคของเรา เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับหยางเฉิน
ข้าไม่สนเรื่องความข้องใจของคนอื่น พี่น้องของข้าไม่ได้ออกจากสุสานบูซุนมาอย่างมีชีวิต เจ้าต้องรับผิดชอบในเรื่องนั้น
เจ้าหยาน เจ้ามีความผิด ในตอนที่เจ้าได้สืบทอดวิชากระบี่เราก็เป็นศัตรูกันแล้ว ด้วยการสนับสนุนของผู้อื่น ความไว้วางใจที่ผิดธรรมดานี่เกี่ยวกับตำหนักหลีฮั่วงั้นหรอ เจ้าวางแผนที่จะลงมือในตอนที่เจออาจารย์หยางเฉินหรอ เพราะเรื่องนั้นข้าจะฆ่าพวกเจ้าทุกคน ตอบแทนบุญคุณด้วยความเลวงั้นหรอ หยางเฉินแค่ฆ่าคนชั่ว มันไม่ใช่เพื่อช่วยชีวิตเรา น้องเจ้า ข้าเรียกนายน้อยหยางเฉินออกมา ข้าเลื่อมใสในตัวเขา ข้าไม่สามารถเทียบกับเขาได้
พี่น้องของข้าตายอย่างน่าอนาถที่สุสานบูซุน ตอนนี้ก็มีคนจากตำหนักหลี่ฮั่วอยู่ด้วย เจ้ายังไม่ส่งสมบัติที่ได้รับจากนักบุญกระบี่อุดรเทวะมาอีกหรอ
ในเมื่อเจ้าเป็นคนดีแบบนี้ เจ้าเต็มใจที่จะเป็นสุนัขของตำหนักหลีฮั่ว เช่นนั้นก็ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ